ผมต๋องรถบ้านครอบครัวยนตรการรถดีรถสวย ราคามิตรภาพซื้อไปแล้วมีแต่คุ้มค่าจะรู้กันมาก่อนอีกาสุดยอด สุดยอดวันนี้จะพามาพอ เอารถมาส่งที่อำเภอทุ่งช้างนะครับลูกค้าเปิด ลงมาจากอำเภอเฉลิมพระเกียรติบอกว่า ขายให้ปกล้า ลนระยะทางมาแบบน้อยหนึ่งเปิดทำงานอยู่แถวอำเภอทุ่งช้างนี่พอดีเขาจะเอารถมาส่งลูกค้าครับกันนี้นะครับอีซูซุดีแม็กน้องมาดิวคือเป็นที่หมายปองหลายๆคนแต่ประธานน้องเขานะครับน้องเปิดจัดรีบจัดไฟแนนซ์สัญญาอนุมัติวันนี้ได้เลิกงามยามดีมาครับรถละอ่ะเดี๋ยวเขาจะปามาชมบรรยากาศกันนะครับนี่ครับกับน้องออนิวกันนี่เลยนะครับสวยรถปีสองพันสิบเจ็ดครับเป็นที่หมายปองของใครหลายๆคนมาก ครับอันนี้ยืนอยู่กับลูก้านะครับสวัสดีครับน้องหนิงครับครับน้องชื่อน้องครับวินน้องวินเนาะอ่าครับ เบื้องต้นขอรถถูกใจมากน้อยแค่ไหนครับน้อง
ถูกใจมาก
ถูกใจมากเลยมันก็มันก่อนน้องวินท่านได้น่าจะขับรถไก่เส้นดีมันก็ไทยหูไปเนาะอ่ะเดี๋ยวพี่พอของกลับไปได้เนาะครับเดี๋ยวมายืนอยู่หน้าเห็นเนาะ <laughs> ครับอ๋อก็คือ ขับรถมานั่นปีขับให้ขับท้ายอยู่หันน้องก็จอดรถหกรอบก็ขับมานั่นไทยหูแต่ปาปรึกษาครับ แฟนที่บ้าน เนาะแล้วก็โอเคต้องก่อนเขาไปทำสัญญาไปเขาไปจองรถก่อนนะครับเขาไปจองแล้วก็มาทำสัญญาเจ้าที่ไม่ได้เขาขึ้นมาทำสัญญาที่นี่เลยเหมือนกันครับน้อง เป็นจะได้ห้องครับน้องในการระหว่างที่เจ้าที่เปิดมาทำสัญญาเปิดบริการหรือแนะนำที่ดีก็
บริการดีเจ้า
ดีมากเลยมันก็รู้ม่วนเลยมันก็โอ้โหครับเป็นเคสนี้ผมฝากฝังไว้ครับพี่สาวจากบริษัทโอริโคนะครับโอริโคเดินทางมาจากจังหวัดแพร่จะไปได้อนุมัติครับแล้วก็ ใช้ของเราสุดก็ สุดเลยถูกใจทุกอย่างเลยไม่ต้องไม่ต้องทำอย่างเพิ่มเติมเลยอันนี้มีอะไรเดิมนะครับครบหมดเลยเป็นฝากระโปรงมีท่อเนาะ ท่อที่มีกอง นะครับ ประมาณนี้ครับอยู่ที่เดิมหมดเลยอย่างอื่นก่อน เดี๋ยว รายละเอียดตัวรถนะครับมีค่าประกันทุกอย่างมีจนนักนำเขามีความมีวารันตีเฮ้นะครับค่าประกันเครื่องยนต์ระบบเกียร์ให้ตัวมีปัญหาเครื่องยนต์มีปัญหาเกียร์มีปัญหาปีเคมอะไรปีทุกอย่างครับเดี๋ยวปีจะมีการค่าประกันให้ตัวเป็นไทยน้ำมันเครื่องเรียบร้อยละน้ำมันรถซึกจะเต็มถังมันก็ที่งาน อ่าน้ำมันรถเต็มถังความนะหายากนะเติมรถเต็มถังสองพันปลาย <laughs> นะครับโอเคครับเดี๋ยวฟังน้องน้องหนิงครับน้องวินอ่ะฝากถึง เอฟ ซี ร้านปีนะเหรอว่าไผ่ไผ่ได้รถ ครับกรณีของน้องเนี่ยช่วยแนะนำบอกต่อคนน้อยนะครับ
เจ้าถ้าถ้าใครอยากได้รถจะแนะนำร้านนี้นะเจ้ารถบ้านครอบครัวยนตการน่านเจ้า
ครับ ครับ ครับมีแต่รถดีรถงามรถสวยทั้งนั้นเลย
เจ้า
ครับยังรับประกันน้องหนิงซื้อกับแฟนซื้อไปมีแต่คำว่าสบายใจแน่นอน
เจ้า
นะครับ พอเราถูกใจก็ร่น ถูกใจเลยเนาะมันก็ไปมองผมป้ากันเนาะนั่นเนาะป้ากันแม่กันก็ อ๋อ ครับครับโอเคเดี๋ยวพี่ขอขอบคุณน้องสองนะครับที่อุดหนุนรถบ้านของโมยการของปีเนอร์เอาไปใจก็ขอคือ อ่าทำมาอย่างก็คือราบรื่น ครับเฮงๆรวยๆนะครับน้องเพิ่นก็อ่ารับส่งของน้องๆเนาะครับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยขนเงินขนของเขาบ้านนักๆหลายๆเด้อโอเคขอบคุณครับผมครับครับ ครับผมครับพอเราถูกใจก็รถน้ำก็ เอาเลยเนาะ ไปเอลไปเรื่องนี้เข้าไปในวงในวิ่งสบายละ <laughs> โอเคอ่ะเดี๋ยวเขียนเอกสารก่อนนะครับ ส่งมอบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับลูก้าเป็นกำลังจะเดินทางไปหาเจ้าเจิมนะครับเดินทางไปที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติตอนนี้เขาอยู่อำเภอทุ่งช้างนะครับบอกแล้วว่ามาที่นี่แต่นะมีแต่รถดีรถงามรถทุกคันกล้ารับประกันหลังการขายผู้ลูกแบบซื้อไปแล้วลูกก้าต้องมีคำว่าสบายใจเท่านั้นนะครับผมมาทำเพื่อเสียชื่อเสียเสียงแน่นอนนะครับรถบ้านของขอบโปรยการของเขาเนี่ยกล้ารับประกันวารันตีคุณลูกค้าทุกรูปแบบนะครับโอเควันนี้เดี๋ยวผมจะไปทำภารกิจต่อเดี๋ยวเขาจะเดินทางไปที่อำเภอ เชียงกลางนะครับมีด้านลูกค้าไว้พอรถแถมหนึ่งกันนะครับโอเคเดี๋ยวจะเป็นรถรุ่นอย่างยี่ห้ออย่างติดตามรับชมกันนะครับวันนี้ผม อีกแล้วที่แหมนี้ต้องนี่นี่รถบ้านของโปรยการ รถดีรถสวย รถคุณภาพซื้อไปแล้วมีแต่คุ้มค่าเดี๋ยวลูกค้าบอกว่า อีกาสุดยอด